ชาวแม่ฮ่องสอนจากทุกภาคส่วนร่วมให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านที่ ห้าสิบเอ็ด อย่างอบอุ่นและพร้อมร่วมมือสนับสนุนเพื่อพัฒนาแม่ฮ่องสอนในทุกด้านเย็นวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปลัดจังหวัดนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานต่างๆในจังหวัดพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านที่ ห้าสิบเอ็ด เพื่อร่วมแสดงความยินดีและให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และขอบคุณทุกท่านที่มาให้การต้อนรับในวันนี้ซึ่งจากที่ได้ทราบมาว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่อบอุ่น มีการทำงานช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ก็รู้สึกยินดีและจะนำความรู้ประสบการณ์ในการบริหารราชการมาพัฒนาให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนก้าวหน้าในทุกๆด้าน เพื่อให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ประชาชนมีความสุขและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน